สวัสดีค่ะ พบกับรายการ SME Speed Up ธุรกิจติดลมบน ซึ่งรายการของเรานะคะจะพาคุณผู้ชมมาพบกับธุรกิจมากมายหลากหลายประเภทนะคะ กับความสำเร็จในแต่ละธุรกิจค่ะ แต่แน่นอนเลยนะคะกับการทำธุรกิจในแต่ละอย่างเนี่ยไม่ใช่ว่าเปิดปุ๊บก็ประสบความสำเร็จโดยไม่เคยต้องเจออุปสรรคอะไรใด ๆ มาก่อน ดังนั้นค่ะ รายการของเราจะมาเปิดเผยถึงกลยุทธ์ที่ทำให้ธุรกิจแต่ละธุรกิจประสบความสำเร็จยืนหยัดมาจนได้ถึงทุกวันนี้ค่ะ
ผมถึงบอกว่าต่อไปนี้ เราอย่าเป็นคนแรก the first เนี่ยมันเสี่ยง มันก็เลยทำให้เราขาดทุนไม่เกิด
ค่ะ
ทำคนแรกเนี่ยโอกาสเสี่ยงสูง กำลังใจผมก็ไม่รู้มาจากไหนนะ ผมก็ได้ผมอาศัยความนิ่งอ่ะ ผมบอกผู้บริหารที่โรงงานเลยบอกว่าหยุดรับ โอ อี เอ็ม ประกอบทีวีหยุด
ค่ะ
นั่งเฉยๆไม่นั่งกินกาแฟกับผม แล้วค่อยเริ่มมีสติแล้วค่อยๆเริ่มเริ่มใหม่ เพราะว่าสินค้าตัวเดียวเราขายพันห้าร้อยล้านนะ
ค่ะ อือหือ
วี ซี ดีคนเข้าคิวซื้อนะ
ค่ะ
เด็ก พี ซี ในห้างอ่ะ มื้อเที่ยงไปกินอะทุ่มหนึ่งอ่ะแบกเป็นลมอยู่ในห้างอ่ะ
โอ้โฮ
ขายดี
ขายดีจริงๆ
ดีมาก
ทำไมต้องเจ็ดหนึ่งศูนย์
สำหรับผมจะพลาดความเคลื่อนไหวทั้งในและนอกประเทศไม่ได้เลย
ทีนี้คุณคงรู้แล้วว่าทำไมต้องเจ็ดหนึ่งศูนย์ Family เชี่ยวชาญเทคโนโลยีทีวีเล็ก
พ่อแม่ลูกดูแฟมิลี่นะพ่อแม่ลูกดูแฟมิลี่นะดีวีดีก็ดี ทีวีเราก็มี
แฟมิลี่ดีเงี้ยรักตายเลย
โอ้พี่แฟมิลี่อึดยิ่งกับอะไร ไม่งั้นพี่บึกบึนเนี่ยเขาคงไม่ไปยืนยันหรอก
ทนจัดชัดจริง เล่นได้ต่อเนื่อง เครื่องไม่ร้อน Family วี ซี ดี และ ดี วี ดี
สวัสดีค่ะ พบกับหญิงกัญญาไรวินนะคะ และรายการ SME Speed Up ธุรกิจติดลมบน สำหรับโฆษณาที่ได้เห็นไปนะคะ ใครที่ร้องอ๋อนะคะ แน่นอน สามสิบ อัพค่ะ แต่ไม่ต้องแปลกใจไปนะสำหรับเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ที่ไม่เคยเห็นนะคะ เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยก็คือหนึ่งในโฆษณาของทาง Family นั่นเองค่ะ ซึ่งกว่าเขาจะมีทุกวันนี้ได้เนี่ยบอกเลยว่าต้องฟันฝ่านะคะ ในจุดที่พลิกผันเกือบจะต้องหยุดชะงักกิจการก็เคยมาแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้มาติดตามกันกับเรื่องราวของบริษัท แฟมิลี คอร์ปอเรชั่น จำกัดค่ะ
แบรนด์คนไทยควรจะต้องมีสักแบรนด์หนึ่งแหละขึ้นมาอยู่ในใจของคนไทยแข่งกับต่างชาติได้
ค่ะ อืม
ก็เลยก็เลยสร้างแบรนด์ขึ้นมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดหกแฟ้มที่เราก็โลโก้เรามันมีความหมายของมันอยู่นะ
ค่ะ
มันมันแปลว่าครอบครัวมันก็มันก็สื่อออกมาได้ว่า father and mother I love you มันก็ลงตัวในคำว่าครอบครัวนะเพราะว่าสินค้าตัวเดียวเราขายพันห้าร้อยล้านนะ
อะฮะ ค่ะ อื้อฮือ
วี ซี ดีคนเข้าคิวซื้อนะ
ค่ะ
เด็ก พี ซี ในห้างอ่ะมื้อเที่ยงไปกินนะทุ่มหนึ่งอ่ะแบกเป็นลมอยู่ในห้างอ่ะขายดีดีมาก
โอ้โฮ ขายดีจริง ๆ